ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกสาม นะครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ หนึ่งเจ็ดหกแปด นะครับตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่เอ่อมัสยิดชุมชนมัสยิดบ้านสมเด็จนะครับผม นำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดวังขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ท่านสขธีรเสกวัฒนมงคลนะครับหรือพี่นิ่มกบอนะครับพี่ใหญ่ใจดีของเรานะครับ วันนี้ได้เอาแพมเพิร์สมามอบให้คุณยายสมศรีมั่นสุวรรณนะครับอายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะครับ แกป่วยเป็นเบาหวานความดันนะครับทำให้ติดเตียงนะครับหลายๆโรคนะครับผมก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้ครับเดี๋ยวพี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับผม
ครับผมรู้สึกความยินดีที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนคุณยายนะครับในวันนี้ก็ได้นำแพมเพิร์สมามอบให้สี่แพ็คก็จะใช้ได้ประมาณสี่เดือนแล้วก็จะทุ่นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ไปในยามโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะครับ
คุณยายรายได้น้อยก็คือเวลาแกไม่มีก็ต้องไปยืมเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือผัดกันใช้เขามายืมเราเรายืมเขาตอนนี้ขอบคุณมากนะคะที่เอามาให้เยอะแยะเลยค่ะ
อ่ะครับผมเฮียเซ้งอ่ะ
ครับผมในนามตัวแทนชาว มัสยิดบ้านสมเด็จนะฮะและชาวชุมชนเนี่ย ก็กล่าวจะขอบคุณนะกลุ่มสามล้อใจบุญนะครับแล้วก็ที่นำแพมเพิร์สมาให้กับพี่น้องชาวชุมชนของผมขอขอบขอบพระคุณมากครับ
พี่บังคะ
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ร่วมติดตามในชมรมในเพจเรานะครับสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับครับผมสวัสดีครับ
ครับรับเข้าไปเลย